เครื่องวัดความดันครับพี่ผมสั่งมานะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องให้ท่านดูนะครับโอ้โห เพราะเขาแท้ๆเลยนะครับเพราะผลที่ได้มาแท้ๆจริงๆผมแกะกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เพิ่งมาถ่ายทีหลังนะครับเพราะผลการวัดแท้ๆแล้วทำให้ต้องเหนื่อยไปวิ่งมาเลยนะครับวันนี้ก็ไปวิ่งมานะครับก็เดี๋ยวมาเจอกับแกะกล่องครับ
ตอนนี้ก็จะถึงขั้นตอนการแกะกล่องกันเลยนะครับแพ็กเกจที่ท่านได้ไปจะได้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับมี bubble กันกระแทกมาให้อย่างดีนะครับแล้วก็มาในกล่องขนาดใหญ่เลยผมก็ให้อยู่ในสภาพนี้นะครับจริงๆเขามาถึงหลายวันแล้วนะครับก็นั่นแหละครับด้วยความขี้เกียจของผมนะครับก็เลยยังไม่ได้ใช้เลยแต่วันนี้ดูอะไรหลายอย่างรีบใช้ดีกว่านะครับนี่คือตัวของเครื่องวัดความดันนะครับ OMRON นะครับ Automatic Blood Pressure Monitor หรือเครื่องวัดความดันนั่นแหละครับรุ่น HEM 7156-A นะครับรับประกัน 5 ปีนะครับสแกน ผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับในการลงทะเบียนรับประกันนะครับ ตัวนี้ผมตัดสินใจซื้อเนื่องจาก เรื่องของสุขภาพนั่นแหละครับเพราะว่า มีพี่ที่เล่นบาสด้วยกันกับผมนะครับ ก็ เขาเป็นโรคไตไปเขาเรียกอะไรนะไตวายไปนะครับไตเสื่อมก็ ดีโชคดีที่ได้เปลี่ยนไตนะครับแล้วก็แต่ต้องรอเวลาประมาณ2ปีนะครับแล้วก็สุขภาพตอนหลังพอหลังจากเป็นไตก็ เท่าที่ตามที่รู้กันนะครับพอเรามีอวัยวะของคนอื่นอยู่ในร่างกายมันก็ต้องมีการกินยากดภูมิความแข็งแรงของร่างกายก็ไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดในการที่เราจะทำก็คือการป้องกันนะครับแล้วก็พอผมคุยกับพี่เขาเขาก็บอกว่าจริงๆแล้ว เขาว่าที่หมอบอกอ่ะเขาไม่ได้เป็นความดันเนื่องจากกินเค็มนะครับไตวายเนื่องจากกินเค็มนะครับเป็นโรคไตแต่ ผลเบื้องต้นนะครับจริงๆสาเหตุเบื้องต้นของเขาคือเขาเป็นโรคความดันครับพอเป็นโรคความดันเนี่ยนั่นแหละส่งผลให้เรื่องของมากระทบกับเรื่องของไตวายได้ด้วยผมเลยโอ้โหเวลาผมไปโรงพยาบาลเวลาไปวัดความดันเนี่ยหมอจะบอกพยาบาลชอบบอกว่าผมเนี่ยความดันสูงนะครับผมก็เลยเอาละเพื่อความสบายใจของเรานะครับก็ซื้อมาใช้เลยดีกว่านะครับผมก็เลยสั่งเจ้าตัวนี้มานะครับนี่คือตัวของกล่องของเขานะครับด้านบน ทีนี้แกะกล่องเลยนะครับปึ๊บ นี่นะครับหน้าตา ก็จะมีตัวของสายรัดแขนนะครับนี่ก็มี การแนะนำมานะครับผมฟังคลิปของ มีเพื่อนเป็นหมอช่องมีเพื่อนเป็นหมอมานะครับผมก็เดี๋ยวก็จะสาธิตการวัดให้นะครับนี่ตอนถ่ายทำตอนเช้าเลยนะครับแล้วก็มีเจ้าตัวของเครื่องนะครับตัวของเครื่อง นะครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น อะไรเอ่ยถุงใส่นะครับถุงใส่เขา อันนี้ ทางเว็บการรับประกัน นี่คู่มือนะครับ นี้อย่างเร็วนะครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับนี่ อุปกรณ์ให้มาในกล่องมีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวนะครับ มีตัวนี้มีสายรัดนะครับ มีคู่มือ มีถุงนะครับถ่านมีถ่านมาให้นะครับ มีถ่านมาให้เดี๋ยวกดดูถ่านก่อน แล้วก็นี่ครับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์ แล้วก็ ถ่านอยู่ไซ ถ่าน รั่วถ่านอยู่ข้างในแล้ว ร้านอาจจะใส่มาให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อน อันนี้มีพลาสติกอยู่นะครับ ถ้าใครกลัวนี่ก็ นี่อะไรนะครับ นี่ ตัวของปึ๊ด อ่ะ ถ่านไม่มี ถ่านอยู่ไหน ไหนบอกว่ามีถ่านให้เรา ตรวจดูก่อนนะครับแล้วถ่านผมจะอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้นี่ครับ ถ่านอยู่นี่นะครับถ่านอยู่ในถุงของเจ้าตัวรัดแขนเนี่ยนะครับ ปึ๊ด นี่ ครับ แล้วก็ตัวรัดแขนนี่ครับถ่าน อยู่ในนี้นะไม่ต้องตกใจโอ้โห ให้มาเป็นตัวของดูราเซลอย่างดีเลยดูราเซลไหมเนี่ยยี่ห้ออะไรเนี่ยนี่ครับดูราเซล OEM นะครับจ้างดูราเซลประดิษฐ์ทั้งหมด4ก้อนนะครับ ก็ ครบนะครับ ไม่เกิดการเป็นเลขคี่นะครับผมเห็น <laughs> ในพันทิปมีคนตั้งกระทู้ถามเอาทำไมออกแบบรีโมทมันมี3ก้อนล่ะครับ เพราะซื้อมา4ก้อนมันก็กลายเป็น เขาเรียกอะไรนะเหลือ นะครับ เหลือเป็นเศษอยู่เหลือเศษก็ใส่ถ่านไปนะครับ ใส่ถ่าน ก็บอกว่าการวัดเนี่ยที่ผมฟังหมอมาเนี่ยให้วัด2ครั้งนะครับ แล้วก็เป็นทำเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าวัดครั้งเดียวแล้วก็บันทึกผลกันเลยนะครับ ให้วัด2ครั้งนะครับ แล้วก็ จุดที่วัดก็นั่นให้ดีนะครับ มีการพัก ระหว่างการวัดนะครับ แล้วก็ระดับของแขน อะไรก็ต้องให้ ถูกต้องนะครับ ก็ ไป อะแดปเตอร์ของเขานะครับ ผมยืนถ่ายเลยนะเนี่ย ไม่ได้นั่งถ่าย ถ่ายตามนะครับไม่ใช่ถ่าย นี่ สุขภาพต้องดูแลครับ ยิ่งถ้าเราอายุเยอะแล้วเนี่ย นะไม่มีใคร ผมเจ็บไข้ได้ป่วย ผมก็ไม่รู้เป็นไร เข้าโรงพยาบาลไปปีละครั้งแล้วนะ2 ปีที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับตัว เขียนว่า DC นะครับ ตัว ไฟอยู่นี่นะครับ นี่ ครับ เตรียมเขาไว้ก่อนนะครับ นี่เจ้าตัวนี้ เนี่ยที่เขาบอกว่า เวลาเราใส่แขนนะครับ เวลาเราใส่ ร้อนนะครับ เดี๋ยวมัน เวลาเราใส่นะครับ ตัวของการใส่แขนเนี่ย อย่าให้มันรัดแน่นเกินนะครับ เดี๋ยว ผมเสียบนี้กับนี้ก่อน นะครับ ตัวปล่อย นี่คือเขาเรียกว่าตัวปล่อยลมครับ มีอะไรล็อกไหมกึกกึก ล่องล็อก นี่มันจะมีเสียงดังแก๊กครับ มีเสียงดังแก๊ก เปิด ไม่มีลมรั่วนะ ครับ แล้วก็นี่ให้มันลงด้านล่างอย่างนี้ ครับ บอกอะไรก็บ้าง นี่ แล้วก็มือให้เป็นระนาบเดียวกับตัวของเครื่องนะครับ ก็นั่งเก้าอี้นะครับ นั่งเก้าอี้ กดเปิดดีเลย การตั้งค่าวันที่ setting 2 การเตรียมพร้อมในการวัด ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามอาบน้ำมานะครับ ห้ามกินดื่มชากาแฟ ก็ท่านต้องวัดตั้งตอนเช้าเลยนะครับ วัดตอนเช้าเลย แล้วก็ห้ามกินข้าว ห้ามออกกำลังกาย ก็คือ ตื่นนอนนะครับ ตื่นนอนแล้วก็วัดนะครับ แล้วก็บันทึกผลเอาไว้นะครับ อย่าไปทำกิจกรรมอื่นก่อนนะครับ นั่งเก้าอี้ละ ผมนั่งเก้าอี้เนี่ยมันก็จะเสียงก็จะ drop ลงนะครับ แล้วก็ ผมต้องนั่งนะครับ เพราะว่าพอจะวัดแล้ว เสียบปลั๊กสิครับ จะอยู่ทำไมนะครับ เสียบปลั๊กสิครับ ตั้งค่าวันที่ set year Monday ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตั้งค่าปีเดือนวันนะครับเปิด 2019อ๋อนี่ ตั้งอย่างนี้นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ ตั้งค่านะครับ ก็ตั้งค่าหน่อยนะ 2021 นะครับ เลื่อนไป อันนี้ น่าจะเป็นวันที่กับเดือนนะครับ วันที่วันนี้วันที่ 16อ้าวนี่เดือนนะดิ มีแค่ 12 ครับ นี่คือเดือน เพราะฉะนั้นเราเดือนมีนานะครับ กดอีกที่ อันนี้ วันไหม 16 ถึง31นะผมไล่เลื่อนให้ท่านดูก่อนว่าอันนี้คือวันที่แน่นอนนะครับนะสูงสุด31มาที่16เอ๊ะไม่ใช่16 17เมื่อวันหวยออก17ปึ้ง เวลา ตอนนี้ 4:40 น.ตื่นเช้าไหมผมเนี่ย AM นะครับ เลื่อน10 นาที อ่ะ ปึ๊บ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยก็น่าจะกด นี่ค้างไว้ ปึ้งนะครับ ต่อไปนี่คืออะไร บันทึก จะเริ่มวัดนะครับ ผมนั่งพักแป๊บ เขาบอกว่า นะครับ ให้ตัวมันจะมีตัวขีดอยู่ไหม ไม่ เนี่ยนะครับวิธีการวัด นะครับ สวม นะครับ อ๋อ ให้ไอตัวนี้นะมาคล้องไอตัวนี้แล้วลงข้างล่างนะครับ แล้วก็มีตัวขีด นะครับ ผมก็ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์นะที่บอกว่าลงนี่คือพอเราวางแขนอย่างนี้นะครับ ลองวางแขนอย่างนี้ตัวของท่อเนี่ย นะครับมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับตัวของท่อมันต้องเป็นอย่างนี้ ลำบากเหลือเกินครับนั่ง ทำเนี่ย ผมดูอีกทีเนี่ยครับตัวของท่อมันต้องลงอย่างนี้เพราะเราวางแขนอย่างนี้นะครับ ตัวของท่อมันต้องลงอย่างนี้แล้วก็จริงก็บอกมีจุดอยู่ นะครับ เลยนะ เนี่ยที่หมอก็บอกว่าตัวของ ผมว่าอันนี้ด้านนี้ดีกว่านะครับ กับ ตัวของ ตัวของจุดไอ้ตรงเนี้ยควรจะอยู่ประมาณ นิ้วนางนะครับ ตรงๆกับนิ้วนางที่ผมฟังหมอมานะครับตรงกับนิ้วนางแล้วก็ ไอ้ความแน่นของตรงเนี้ยนะครับ ก็ ให้ ประมาณว่ารัดให้เป็นแบบ ให้สอดนิ้วได้ครับ นะครับแต่จริงๆตรงนี้อุปกรณ์ก็จะมันคล้ายๆกับมันมีความแข็งของมันอยู่แล้วนะครับ เราก็ปัดไป ครับ ลองดูนะ ต่อมานะครับ เนี่ยความดันสูง นะครับ เขาบอกค่ามาเลยนะครับ <laughs> เจอสูงแล้ว 163 111เพราะเขาบอกค่าจริงๆอ่ะ85ถึงเท่าไหร่นะ135นะครับ85ถึง135หัวใจเต้น63นะครับหัวใจเต้น63นั่งพัก1 นาทีนะครับแล้วก็วัดใหม่ ในด้านไฮแต่ว่าถึงแม้สูงนะครับก็หมอก็บอกก็เราก็มาปรับพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมด้านเรื่องของการ น้ำหนักนะครับเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเรื่องของการดื่มพวกแอลกอฮอล์เรื่องของการสูบบุหรี่พวกนี้นะครับจะมา ช่วยเราได้โดยเราไม่ต้องกินยานะครับถ้าเราเริ่มมีประสบปัญหาเรื่องของความดันสูงนะครับ ตอนวัดห้ามพูดห้ามอะไรนะครับตอนวัด ก็วางมือสบายๆนะครับผมลองมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ย แสดงว่าผมในความดันสูงเนี่ย 161 109 ครับ ก็นี่ครับนี่คือการใช้เจ้าตัว เครื่องวัดความดันรุ่นนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจที่จะซื้อนะครับ ก็คลิกไปจากลิงก์ที่ผมให้ไว้ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ง่ายดีนะครับเนี่ยการใช้ก็จบแล้วนะครับ ก็จดบันทึกไว้นะครับ เข้าใจว่ามันไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับ ถ้าเราทิ้งเอาไว้เดี๋ยวมันก็ปิดตัวเองไปเองนะครับ Start stop stop เนี่ย stop ก็คือปิดไปนะครับ ครับก็นี่คือสินค้าเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับ ที่ผมซื้อมาใช้จริงนะครับ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆในการที่จะหาซื้อมาใช้บ้างนะครับ เพื่อดูแลสุขภาพของเราป้องกันโรคไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมมีความดันสูงนะครับ ก็ คงต้องปรับพฤติกรรมกันหน่อยหนึ่งแล้วก็หมอบอกว่า ให้วัดถ้ามันสูงติดต่อกัน2 ครั้งขึ้นไปอะไรประมาณนี้พอวัดนะครับ ก็ไอ้ตรงนั้นอาจจะต้องไปคุยกับแพทย์บ้างนะครับ แต่ว่าตัวสำคัญอย่างที่บอกครับให้เรามาปรับเรื่องของพฤติกรรมนะครับ แล้วก็ อย่าชะล่าใจนะครับ ถ้าเรามีเรื่องของความดันสูงความดันต่ำอยู่นะครับ ก็อาจจะต้องไปมีกินยาแล้วแต่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ครับด้วยความเป็นห่วงครับจากผม pek นครนะครับ